มา ขันบ่รวย ให้อาจารย์ตายซะผู้ใดนี่ปลดหนี้ปลดสินแน่รุ่นนี้ จะให้ได้บอกอีกซะ ของแท้ของจริง คือตะกรุดสมปรารถนาเรียกลาภจานบนแผ่นเงินแท้อาถรรพ์นั้น คนที่เคยล้มละลายคนไม่เจริญคนที่มีดวง มีเงินแล้วนานๆมาเกิดความชิบหายเอาสิ่งนี้ไปพกติดตัวครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นตะกรุดที่หอมสมบัติมากเรียกเงินเรียกทองเรียกมาแล้วเก็บไว้ให้เราหรือจะถือไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ดีแล้วจึงแช่ในน้ำมันพระเจ้าเปลี่ยนใจสัตว์ เพื่อจะไปกับดวงชะตาของคนที่ไม่เคยมีโชคให้เกิดโชคคนที่ไม่เกิดคนที่ไม่เคยมีรักให้มีรักคนที่ไม่เคยสำเร็จให้เกิดความสำเร็จตะกรุดนี้บอกในตัวแล้วชื่อว่าสมปรารถนาเรียกลาภ คิดสิ่งใดก็เป็นสิ่งนั้นมากกับสำหรับวัยรุ่นที่กำลังสร้างตัว อยากหาความมั่นคงให้กับชีวิตอย่าพลาดพกติดตัวไว้เลย3 ปีต้องรวยแน่นอน